รับส่งประชาชนฟรีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับก็รอจนเสร็จพิธีก็น่าประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับแล้วเราก็จะบริการอย่างนี้เกือบทั้งปีนะครับ วันนี้ประชาชนคนไหนอยากจะมานั่งรถฟรีนะครับไม่ต้องไปนั่งวินแพนะครับเราส่งตามจุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับรอรับประชาชนนะครับ กลับนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ รับส่งฟรีประชาชนนะครับ
ตอนนี้เขาทำใหม่แต่ผมไม่ได้ลง
รับส่งประชาชนฟรีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับก็รอจนเสร็จพิธีก็น่าประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับแล้วเราก็จะบริการอย่างนี้เกือบทั้งปีนะครับ เราก็ทำอย่างนี้เกือบทุกปีนะครับทำมา10 ปีแล้วนะครับ วันนี้ประชาชนคนไหนอยากจะมานั่งรถฟรีนะครับไม่ต้องไปนั่งวินแพนะครับเราส่งตามจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเรือไม่ว่าจะ MRT นะครับ BTS นะครับเดี๋ยวพวกเราไปส่งให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับ รับส่งฟรีครับไปไหนครับ มอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีครับ มอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีครับไปไหนครับ มอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีครับ
มอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีนะครับสอบถามเส้นทางได้เลยนะครับ
ไปไหนครับ มอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีนะครับ
มอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีนะครับ
เราก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วเราก็มีรถตู้ด้วยนะครับแล้วก็มีรถเก๋งด้วยนะครับ ใครอยากมาร่วมจิตอาสาก็มาลงชื่อได้นะครับเราก็มาลงชื่อนะครับ อยู่ตรงนี้เราจะอยู่รอบค่ำนะครับรอบกลางวันเราก็จะอยู่ตรง วัดราชปนัดดานะครับลานพระพานะครับตอนนั้นเราจะรับประชาชนมาตรงสนามหลวงครับแล้วเราก็จะอยู่ตรงสนามหลวงนี่นะครับ ไปส่ง จุดต่างๆนะครับตอนกลับ โอเคครับโอเคครับไปส่งทางกลับบ้านเลยโอเคครับ ถ้าทางไหนทางกลับบ้านของคนขับก็จะไปส่งกลับเลยนะครับ
ไหนสะดวก อยู่ในกลุ่มนะคะ
โอเคครับ
เจอกัน